สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชายเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับผม วันนี้จะมารีวิวการ แก้ปัญหา ว่ารถ ร้อยสิบ ไอ ทำไม มันพังเร็วจังครับ ระบบโซ่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยครับ มันพังทำไมมันเร็วพังเร็วจัง ใช้ไปไม่นานเดี๋ยวมันก็พังครับ สาเหตุก็คือแคมแต่งครับผม ถ้าเป็นรถเดิมๆอ่ะ ใช้งานรถใช้งานเนี่ยไม่ไม่สมควรที่จะใส่แคมแต่งครับ เพราะว่าระบบโซ่เนี่ยมันจะพังง่าย รถที่เขาใช้แคมอ่ะเขาใช้แข่งในสนามแข่งครับเขาแว่งวิ่งแค่ สองร้อย สี่ร้อยเมตร เขาก็พอแล้วครับสองเที่ยวสามเที่ยวเขาก็หยุดแล้ว จบการแข่งขันเขาก็จอดครับ จอดที่บ้าน จอดที่ร้าน แล้วก็มาเช็ค อะไรไม่ดีเขาก็เปลี่ยน จะเข้าสนามอีกทีเขาก็เปลี่ยนใหม่เขาหรือว่า เขาก็ไปวิ่งใหม่ แต่เขาไม่ได้ขี่นานขี่ยาวครับ รถใช้งานเนี่ยขี่ยาว สิบโลยี่สิบโลสามสิบโลไปกลับทุกวัน ขี่ทำงานอย่างเงี้ย รถวัยรุ่นครับ ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่น ยังไงก็พังครับ เปลืองเงินโดยใช่เหตุ พังแล้วพังอีกครับ ถ้าคนที่หาเงินไม่เป็น ยังเรียนอยู่ยังขอเงินพ่อแม่อยู่ก็ แม่พ่อแม่ก็ปวดหัวครับ ปวดกระบาล หาเงินไม่ทันลูกใช้ ไหนจะส่งเรียนไหนจะค่าอยู่ค่ากิน ไหนจะซ่อมรถให้มันอีก เห็นใจครับผม แนะนำในฐานะเป็นช่างครับผม ไม่อยากให้ อ่าเด็กๆน้องๆทำกัน เพราะว่าทำแล้วมันเสียเงินครับ มันพังสงสารพ่อแม่ครับ วิธีแก้ก็คือใส่แคมเดิมครับ ถ้าอยากได้ให้มันเร็ววิ่งวิ่งเร็วขึ้นก็ ใส่ลูกโตขึ้นมาหน่อยครับห้าสามห้าสี่ ห้าห้าห้าหกครับ แต่มันจะทนครับ ก็พยายามใช้ลูกที่ว่าเกรดดีๆหน่อย อย่าใช้ลูกเทียมครับ ถ้าใช้ลูกเทียมเนี่ยมันจะไม่ทนครับ ถ้าเป็น อ่า ลูกแหวนที่มาพร้อมกับเสื้อสูบห้าสามห้าสี่เนี่ยครับ ถ้าซื้อตาม Lazada ตาม Shopee ครับ มันมันอาจอาจจะไม่แพงครับผม อาจจะแค่ ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยครับ แต่ว่า มันไม่ทนครับ ขี่แป๊บเดียวลูกสูบก็หลวมครับ แล้วก็ควันด้วย อีกอย่างหนึ่ง วัยรุ่นนะครับ ส่วนมากโมกันไปแล้ว นี่ครับ เรือนราวลิ้นจะชอบเปลือยครับ ฝุ่นก็เข้าครับ อากาศ ฝุ่นเข้าทางอากาศ ทางช่องไอเรือนราวลิ้น มันก็พังสิครับ ก็หลวมง่าย ควันเร็วพังครับ ไม่แนะนำครับ สำหรับรถ ใช้งานครับผม แต่ถ้าเป็นรถอยากทำรถแข่งให้มันเร็วจริง ก็มาหาผมได้ครับ ผมจัดให้ได้ จะเอาเร็วแค่ไหน จะเอาเร็วแค่ไหน จะเอาขึ้นถ้วยเลยไหม จะเอาไปวิ่งแล้วได้ถ้วยเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวจัดให้ครับ แต่เงินต้องถึงหน่อย เขาบอกว่ารถรถเร็วก็คือรถแรงก็คือไม่ทนครับผม แต่ถ้ารถเดิมๆจะทนกว่าครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ว่า ถ้ารถใช้งาน ขอให้เน้นแคมเดิมไว้ก่อนครับผม แล้วก็อย่าพยายามอย่าเปลือยกรองครับ กรองต้องมีกรองอากาศครับ ก็มันก็จะทนครับผม อย่างคันอย่างคันนี้ก็ลูกห้า ห้าสามห้าสี่หัวนูน พังครับ กระเดื่องตัวกดโซ่ แกน แกนดันโซ่ครับ ยางดันโซ่ ยางกลิ้งโซ่ โซ่ราวลิ้นครับ แบบดูไม่ได้เลยครับผม ยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับ ถ้าจะให้ดีถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ถ้าไม่เปลี่ยนแคมก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็พังอีกครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ สมชัยเรซซิ่ง ทางช่องเคลตัมมอไซค์ก็มี เรื่องมาฝาก สาระดีมาฝาก สิ่งดีๆมาฝาก เป็นแค่นี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม